วันนี้บังจะมาทำเมนูเนื้อผัดหอมใหญ่พริกไทยดำดูสิครับฉ่ำๆแบบนี้ใครจะกล้ากินล่ะครับเนี่ย และเนื้อที่บังใช้ในวันนี้ก็เป็นเนื้อบิ๊กซีมินินะครับราคา140กว่าบาทนี่นะครับลายโคตรสวยเลยวิธีทำนะครับบังจะเอาเนื้อเนี่ยไปแช่แข็งก่อนนะครับไม่งั้นอ่ะมันจะไม่เป็นรูปทรงแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับบังจะเอามีดคมๆเนี่ยตัดให้มันเป็นแท่งให้เท่าๆกันนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือตัดให้มันเป็นเฟรนช์ฟรายครับ ถ้าว่าเราไม่แช่เนื้อให้แข็งก่อนเนี่ยมันจะตัดแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันจะเละ เตรียมเนื้อเสร็จต่อไปก็จะเป็นการเตรียมผักนะครับบังจะใช้หอมใหญ่1ลูกนะครับหรือถ้าจะให้ดีบังแนะนำให้ใส่ครึ่งลูกก็พอนะครับแต่บังชอบหอมใหญ่มากๆบังก็เลยจะใช้1ลูกนี่นะครับหั่นหอมใหญ่แบบนี้นะครับหั่นหอมใหญ่เสร็จบังก็จะเอากระเทียมไปสับหยาบๆแบบนี้นะครับตามด้วยเอาพริกไทยดำ788เม็ดเนี่ยมาทุบให้แตกแบบนี้ต่อไปก็จะเป็นซอสนะครับบังจะใช้น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะแล้วก็ซอสพริกไทยดำประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับผสมทุกอย่างลงไปในภาชนะแบบนี้แล้วก็คนให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าอยากได้แบบยากๆก็ค่อยใส่ตอนผัดก็ได้นะครับถ้าใครชอบแบบยากๆเมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วบังก็จะเอากระทะอันนี้เนี่ยมาตั้งไฟแบบนี้นะครับไฟจะใช้ไฟกลางก็พอครับนี่ ใส่น้ำมันลงไปแบบนี้นะครับแล้วพอน้ำมันมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาผัดให้มันพอหอมครับ หลังจากผัดจนกลิ่นเริ่มหอมแล้วเนี่ยบังขอแนะนำให้เอาน้ำมันพืชเนี่ยเทออกไปให้เหลือนิดเดียวก็พอนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาเนื้อลงนะครับ เนื้อเนี่ยก่อนจะเอาลงบังขอแนะนำให้ไปล้างด้วยน้ำสะอาดด้วยนะครับมันจะได้ถูกต้องตามหลักการย้ำนะครับขอแนะนำให้เอาน้ำมันเททิ้งก่อนครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเหนียวเหนอะหนะมากอันในคลิปเนี่ยบังลืมเทน้ำมันออกครับมันก็เลยเยิ้มๆหน่อยนะครับ นี่นะครับส่วนระยะเวลาในการผัดนะครับใครชอบแบบแร่ๆก็ผัดสัก10วิก็พอส่วนถ้าใครอยากได้กินแบบสุกๆเนี่ย 4-5 นาทีกำลังดีครับหลังจากบังผัดไป70วิเนี่ยตอนนี้เนื้อมันก็เริ่มสุกแล้วนะครับจากข้างนอกเราก็จะเอาซอสที่เราเตรียมไว้เนี่ยเทลงไปนะครับนี่นะครับถ้าว่าเราไม่เทน้ำมันทิ้งเนี่ยน้ำมันมันก็จะ เยอะนะครับเพราะว่ารวมกับซอสของเราแล้วมันก็จะทำให้เหนียวเหนอะหนะแบบนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเทน้ำมันทิ้งนะครับเราก็จะได้เนื้อผัดที่มันแห้งๆครับมันจะอร่อยกว่าเยอะเลยนะครับถ้าไม่มีน้ำมันและพอหลังจากนี้นะครับเราก็ผัดต่อจนกว่ามันจะสุกหรือว่าจนกว่ามันจะพอใจนะครับขั้นตอนนี้เนี่ยยิ่งทำนาน เครื่องมันยิ่งเข้าไปในเนื้อแต่ข้อเสียของมันก็คือเนื้อมันจะสุกครับใครชอบฉ่ำๆก็ลวกแป๊บเดียวก็พอนะครับส่วนถ้าใครชอบแบบสุกๆแบบ เข้าถึงเนื้อเนี่ยก็ผัดไปนานๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับบังขอแนะนำให้ใช้ไฟแรงๆเลยนะครับไม่แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนหรือว่าไฟกลางนะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้เนี่ยไฟแรงมันจะยิ่งดีมากๆเลยครับหลังจากผัดจนพอใจแล้วเราก็ทำการปิดแก๊สแล้วก็เสิร์ฟลงบนจานได้เลยครับ และจานที่บังจะใช้ก็เป็นจานไม้อันนี้นะครับ ที่จริงเนี่ยเขาเอาไว้รองกระทะเหล็กนะครับ แต่ว่าบังเอามาใช้เป็นจานนะครับ ได้ไม่ได้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับ นี่เนื้อมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบังจะเลือกสักชิ้นมาหั่นให้ดูนะครับ นี่นะครับ ข้างในจะเป็นยังไงจะสีสวยหรือเปล่ามาดูกันครับ บังสารภาพตามตรงเลยนะครับ เนื้อจานนี้เนี่ยบังไม่ได้กินนะครับ เพราะว่ามันดิบเกินไปครับ บังไม่ชอบ นี่ครับฉ่ำๆแบบนี้คนดูชอบแต่บังกินไม่ลงจริง ๆ ครับ เดี๋ยวบังบีบให้ดูนะครับ ดูความจุยชี่ของมัน นี่ครับยังแดงแจ๋อยู่เลย